ขอเสนอเมนูข้าวกล่องไข่ดาวกะเพราหมูนะคะ ทอดไข่ดาวก่อนนะคะ เราจะใช้กระทะใบเดียวนี่แหละ ทำกับข้าวนะคะ นี้ใช้พริกกระเทียมนะคะ ตำพริกกระเทียม ใช้พริกแห้งค่ะ พริกขี้หนูแห้งนะคะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่หมูเลยค่ะ หอมจัง หมูนี่พี่วัดใช้วิธีหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ได้ทำเป็น ไม่ได้เป็นหมูสับนะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่น้ำมันหอยเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ใส่น้ำล้างครก <laughs> ผัดกะเพราก็จะฉุนๆอย่างเงี้ยนะคะ ชิมรสดูค่ะ อร่อยละ อันนี้พี่วัดใส่แค่น้ำปลากับน้ำมันหอยนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว ก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยเนาะ ใส่ใบกะเพรากับใบ ใบมะกรูดนะคะ จะได้หอมๆเนาะ มาจัดข้าวกล่องนะคะ ใส่ผักลงไปหน่อยนึงนะ แล้วก็ไข่ดาว อันนี้ก็เป็นผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหมูค่ะ นี่ค่ะ ข้าวกล่อง ข้าว กะเพราหมูไข่ดาวนะคะ ข้าวกล่องของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ มี มีผลไม้ด้วยเนาะ มีฝรั่ง ปิดเรียบร้อย แล้วก็ใส่กล่องนะคะ ข้าวกล่องแบบนี้สำหรับพนักงานออฟฟิศเนี่ยนะคะ จะจำเป็นมากๆเลย บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเร่งรีบนะ หรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะรับประทานในรถได้เลยนะคะ พี่วัดทำเป็นประจำแบบเนี้ย เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ แบบนี้ก็จะสะดวกมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ